จับสำลีไว้นานๆ ชั่วโมงหนึ่งแล้ว จ้า จ้า อะไรลูก เออ เออ แล้วกอดอก โอ้ หนูกอดอก โอ้ หนูกอดอก อยากให้ตาดูหน่อย เออ สวยค่ะ สวย เออ โอ้ย หลานข่อยก็ได้ จ้า จ้า เออ เขามาคุยบอกว่า ให้หายไวๆ นะคะยาย อุ้ย ใจ โอ้ กลัว โอ้ กลัวจังเลย ป๊าด อยากไข่บ่ลูก อีหล่าอยากไข่บ่ อีหล่าอยากไข่บ่ โอ้ย โอ้ย อันนี้ของแม่
ได้ เพชร เพชร มาใส่มา เพชร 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 มาใส่มา ใส่ถุงเท้า
ไอ้ โอ้ย ไหน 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 ยายดูหน่อย ว้าย สวย คนนี้ก็สวย กระบอก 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 โอ้ มันเสียไปไหน เฮ้ย เป็นไงเนี่ย ฮะ ไหน